สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพักกายสบายใจนะคะ กับช่วงเวลาดีๆอย่างนี้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูนะคะ ผัดกะเพราไก่นะคะ เป็นเมนูบ้านๆนะคะ แต่ว่ารสชาติจัดจ้านนะคะ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์นะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ก็จะมีพริกจินดานะคะ แล้วก็ตามมาด้วยกระเทียมนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเนื้อไก่นะคะ เราใช้เป็นอกไก่ล้วนนะคะ แล้วก็มาต่อด้วยน้ำมันนะคะสำหรับผัด แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ หรือว่าซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็จะต่อด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ด้วยผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้นะคะ ผัดกะเพราเราก็จะมีกะเพรานะคะ ใส่เยอะๆเลยนะคะ อุปกรณ์เราพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ โขลกพริกกับกระเทียมเลยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ เอาแบบรสจัดจ้านนะคะกะเพราใส่หมดนี่เลยนะคะ แล้วก็ตำเลยนะคะ ตำให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะนะคะ ได้แล้วนะคะ ให้แหลกประมาณนี้นะคะ ตั้งกระทะเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกและกระเทียมนะคะ ที่เราโขลกรวมกันนะคะ ใส่เลยนะคะ ผัดกระเทียมแล้วก็พริกที่เราโขลกไว้แล้วนะคะ กับน้ำมันนะคะ พอสุกเราก็ใส่ไก่เลยนะคะ กลิ่นฉุนมาแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่เนื้อไก่เลยนะคะ แล้วก็ผัดเข้าด้วยกันเลยนะคะ มาปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่ผงปรุงรสไปแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอย แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ แล้วก็ผัดเลยนะคะ ขอเติมน้ำหน่อยนะคะ ให้พอขลุกขลิกอืมเติมน้ำไปนะคะ พอขลุกขลิกนะคะ พอเดือดนะคะ เราก็จะชิมนิดนึงนะคะขอเติมผงปรุงรสอีกนิดนะคะ เพิ่มความนัวนะคะ โอเคแล้วนะคะ ใส่กะเพราเลยค่ะ ใส่เยอะๆเลยนะคะกะเพรา ช่วงนี้นะคะ โควิดด้วยนะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็ผัด โอ้โห กลิ่นกะเพรามาแล้วนะคะ นะคะ ประมาณนี้นะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาตักใส่จานกันนะคะ เดี๋ยวเรากินข้าวกันเลย ร้อนๆนะคะ อื้อหือก็จะได้ประมาณนี้นะคะ